โดยคุณสาระล่ำซำกล่าวรายงานและต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ โดยมีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติมอบทุนเพื่อส่งเสริมด้านการศึกษาของเยาวชนไทยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุน
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่เมืองไทยประกันชีวิตมอบให้กับสังคมนะครับในเรื่องของที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการที่ให้กับเยาวชน และก็ปลูกจิตสำนึกของเยาวชนของเรานะครับให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับ
พร้อมกันนี้ยังได้พานักเรียนที่ได้รับทุนและแขกผู้มีเกียรติชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสยามโอเชียนเวิลด์สร้างความประทับใจกับกิจกรรมดีๆที่เมืองไทยประกันชีวิตจัดขึ้นค่ะ
ธุรกิจติดดาว ธุรกิจติดดาว
สนับสนุนโดยการประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน เอส เอ็ม อี Bank มุ่งมั่นพัฒนาจัดหาทุนสนับสนุนผู้ประกอบการ ประชิดติดดาว
คุณผู้ชมครับช่วงประชิดติดดาวของเราวันนี้อยู่กับ Working Woman คนเก่ง คุณแบมเจนิสตาลิวเฉลิมวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อัปเดตกันนิดหนึ่งหลังจากเว้นวรรคทางการเมือง ทราบว่ามาเปิดร้านอาหารด้วย
ค่ะ ก็มามีครอบครัวแล้วก็มีน้องนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาทำธุรกิจใกล้ๆบ้านนะคะอยู่แถวทองหล่อนี่เองก็มาเปิดร้านอาหารชื่อร้าน
ครับ ครับ
Audrey
ครับ
Cafe and Bistro
ครับ Audrey นี่คือ
Audrey ก็มาจากนักแสดง Audrey Hepburn
ครับ
ซึ่งเป็นคนที่โด่งดังแล้วก็สวยมากนะคะ
ครับเป็นไอคอน
คือโดยส่วนตัวแบมก็ค่ะชอบอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าถ้าทำร้านอาหารแนว
ครับ
Cafe and Bistro เนี่ย ชื่อร้านน่าจะเป็นชื่อของผู้หญิง
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออชื่อ Audrey นี่คือแบบเป็นชื่อที่เพราะ
ครับ
แล้วก็ดูแล้วยังไม่ค่อยซ้ำอะไรเท่าไหร่ค่ะ
ครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับคุณผู้ชมจะดูหวานๆ clean clean ที่นี่นี่ดูแลเองทั้งหมดเลยเปล่าครับตั้งแต่การตกแต่งมาเลย
เรื่องทั้งหมด ค่ะใช
แล้วก็อาหารเข้าครัวด้วยไหมครับ
่ แน่แน่นอน อันนี้เป็นหัวใจอยู่แล้วเพราะว่าชอบทำอาหารอยู่แล้ว
โอ้ชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วย
ก็จะเป็นคนเอ่อ
ครับ
create เมนู แล้วก็มาเอ่อคิดเมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ apply ขึ้นมาเอ่อเป็นเมนูต่างๆ
ครับ อาหารของ Audrey เป็นยังไงบ้างครับคุณแบม
เป็นอาหารง่ายๆสไตล์ bistro ซึ่งมีทั้งไทยทั้ง European นะคะ จุดเด่นที่นี่ก็คือมีอาหารทานง่ายๆที่แบบมากันไม่กี่คนแล้วสั่งทานได้ง่ายไปจนถึงอาหารที่บางทีเราจะทานเราต้องไปทานในร้านอาหารแบบหรูๆ fine dine เช่นคาเวียร์อย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ที่นี่ก็มีเป็นคาเวียร์เสิร์ฟกับ
อืม ครับ
condiment อะไรอย่างเงี้ยนะคะทาน
ครับดึง Fine Dining ในโรงแรมมาอยู่ในร้านน่ารักๆกินได้ตั้งแต่กลางวัน
ค่ะ สไตล์ bistro ใช่กลางวันกลางคืนกลางวันในตรงนี้อยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์ของข้าวราดแกง
ครับ ครับ อ๋อมีข้าวราดแกงด้วย
อ่าเป็นข้าวแกงแบบข้าวแกงติดแอร์แล้วก็นั่งสบายๆเลยพอตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งก็จะแบบมีไฟตั้งตามโต๊ะอะไรแบบนี้ก็จะดูแบบอบอุ่นโรแมนติกน่ารักน่ารักไปอีกสไตล์หนึ่งค่ะ
ครับ ครับ ครับแหมพอฟังดูทั้งหมดแล้วชักอยากจะเห็นหน้าตาอาหารแล้วก็จะลองชิมเสียแล้ว
งั้นต้องเชิญขึ้นไปลองชิมดูจะได้รู้ว่าเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่าค่ะ
ได้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามเราขึ้นไปชิมกันนะครับ หลังจากที่เดินชมร้านกันแล้วครับ หัวใจหลักก็คืออาหารพลาดไม่ได้ ตรงหน้าผมนี่มีอะไรบ้างครับคุณแบมครับ
เริ่มจากของทานเล่นก่อนแล้วกันนะคะ
ฮะ
ด้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดสอดไส้หมูปิ้งนะคะ
อืมครับ
ทานกับน้ำจิ้มแจ่ว ด้านนู้นก็จะเป็นพัฟกระเพราไก่ ก็เป็นแป้งพัฟ แล้วก็สอดไส้ด้วยไก่สับผัดใบกะเพรา ก็จะเผ็ดๆนิดนึงนะจิ้มกับน้ำจิ้มหวานๆ
ครับ
อันนี้จะเป็นกุ้งทอดออเดร ก็คือกุ้ง
เป็นชื่อร้านด้วย
ใช่ ก็จะเป็นกุ้งทอดครีมสลัด แต่ว่าด้วย dressing ของเราที่เป็น signature ค่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นชื่อกุ้งทอดออเดรนะคะ มาทางนี้จะเป็นอาหารว่างแบบยุโรปละ อันนี้เป็น signature เลยแหละชื่อว่า
ครับ
crab souffle มีเนื้อปูแล้วก็เสิร์ฟกับซอสเอ่อ lobster brandy sauce
ครับ
อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้ แต่ว่าเป็นสปาเกตตี้เอ่อกากหมู
กากหมู
พริกสด อันนี้ทานแล้วต้องวิ่งหลายวันส่วนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะด้านนู้นจะเป็น
ฮะ ส่วนขนม ครับผม
Audrey's on my mind นะคะก็
ครับเป็นสีออเดรด้วย
ใช่ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ฮะ
เป็นเป็นม็อกเทล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ Audrey ก็จะเป็นกาแฟ
ครับ
Audrey ของเรา กาแฟปั่นแบบ Audrey
ครับผมครับ
ค่ะ
ลูกค้าว่ายังไงบ้างครับ
ลูกค้าว่ายังไงบ้างก็ หลายๆจานก็เป็นอาหารที่แปลกที่เออไม่เคยเห็นที่ไหนอย่างเงี้ยนะคะก็มามามาเห็นที่นี่อะไรเงี้ยก็ก็ตรงกับเราที่ชอบทำอะไรที่แบบเป็นอะไรที่แปลกๆแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
ครับ อืมฮะ
แล้วก็ก็จะเน้นความหลากหลาย
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณแบมช่วยฝากวิธีการเคล็ดลับในการทำธุรกิจครับ
แปลว่ากลยุทธ์ strategy สำคัญนะคะสำหรับเราคือต้องมองให้ดีให้ขาดก่อนตั้งแต่ต้นว่ากลยุทธ์ในการทำสินค้าของเราทางด้านโดยเฉพาะทางด้านการตลาดนี่มันคืออะไรกลุ่มเป้าหมายเราเป็นใครต้องทำ
ครับ
product เราให้ดีก่อนคือถ้าของเราดีนะแบบว่าอะไรก็ขายได้
ครับ อย่างไรวันนี้ต้องขอบคุณคุณแบมมากครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ข้อคิดติดดาว
สนับสนุนโดย Acer Aspire Timeline X บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน เมืองไทยประกันชีวิต บริษัทของคนหัวคิดทันสมัย
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดถึงว่าเศรษฐกิจจะดีแต่จะเกิดปัญหาเงินเฟ้อและสิ่งที่จะตามมาจากเงินเฟ้อคือดอกเบี้ยต้องแพงครับ เรื่องนี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยประกาศแล้วนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆต้องการสกัดเงินเฟ้อทำไมล่ะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับคนเราสิครับจะเอาเงินไปลงทุนไปจับจ่ายใช้สอยไปเก็งกำไรในสินค้าที่สร้างกำไรมากกว่าเงินเฟ้อ ธนาคารชาติและธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยครับเพื่อหยุดไม่ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยหยุดความร้อนแรงของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นครับคนทำมาค้าขายนะครับใครไปกู้เงินมานะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับเงินกู้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับเราต้องปรับตัวนะครับดูต้นทุนเงินกู้ให้ดีกู้เงินในระบบก็ดีนอกระบบก็ดีปีนี้ครับดอกเบี้ยจะแพงนะครับและต้องระมัดระวังนะครับเพราะดอกเบี้ยเป็นต้นทุนสำคัญครับสวัสดีครับ
และก่อนจากการดิฉันก็มีข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจไปเยี่ยมชมการแสดงผลงานของ สิบ เมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ สาม สิงหาคมไล่ไปจนถึงวันที่ หก กันยายนนี้ค่ะ ภายในงานก็จะมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า และการเสวนาเมืองสร้างสรรค์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะ หากคุณผู้ชมที่สงสัยหรือว่ามีข้อสอบถามก็สามารถโทรศัพท์ไปได้ตามหมายเลขที่ปรากฏหน้าจอแห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้เวลาของรายการธุรกิจติดดาวก็หมดลงแล้วนะคะ พบกับดิฉันสุภาดาวิจักรชงได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าเวลาบ่ายสองโมงครึ่งแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ